มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่นางมารศรี กระโปงทอง เจ้าของบ้านเลขที่ 44/2 หมู่ที่ 6 ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นเขตปกครองของเทศบาลตำบลโคกตูม ปลูกสร้างพื้นที่โฉนดเนื้อที่ 150 ตารางวา ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา 30 นาที ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 44/2 หมู่ที่ 6 ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน 1 หลังคาเรือน มีผู้อาศัยได้รับความเดือดร้อนจำนวน 3 คน โดยมีนางมารศรี กระโปงทอง อายุ 65 ปี เป็นเจ้าของบ้าน สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานครั้งนี้ ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น ด้านการอำนวยการช่วยเหลือเบื้องต้น นายกเทศมนตรีตำบลโคกตูม มอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หน่วยงานทหาร ผู้อำนวยการโรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดยิง ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหาร นำกำลังพลจัดสถานที่ทำความสะอาด ในโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆ เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ปลัดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี นายอำเภอเมืองลพบุรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัย และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ
ขอบคุณทุกท่านนะ